เรียนภาษาญี่ปุ่นผ่านเพลงที่ชอบ ทุกคนเคยฟังเพลงนี้กันไหมคะ
僕が大人になって思い出すのは君じゃないかな。
เพลงนี้เนี่ยชื่อว่านาโปรีเนาะของวาอุนดี้ท่อนนี้เนี่ยเขาจะร้องว่า僕が大人になって思い出すのは君じゃないかな大人になって大人になってเขามาจากไวยากรณ์になりますค่ะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการกลายเป็นนั่นเองค่ะ งั้นประโยคนี้ค่ะก็จะกลายเป็นโอโทนานีนาริมัสโอโทนะแปลว่าผู้ใหญ่เนาะ ก็จะแปลว่าการกลายเป็นผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ทีนี้ที่เขาผันเทะเพราะว่าเขาจะพูดประโยคต่อไปค่ะ ก็คือคำว่าโอโมดาซึโนะวะคิมิจาไนคานะแปลรวมๆของประโยคนี้ก็คือ僕がผมโอโทนานีนาเตะกลายเป็นผู้ใหญ่เนี่ยโอโมดาซึโนะวะสิ่งที่นึกถึงเนี่ยคิมิจาไนคานะจะเป็นคุณอยู่หรือเปล่า